การเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกตามวัฏจักรมิลานโควิช นอกจากโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงความรีของวงโคจร และการเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนหมุนแล้ว โลกยังมีการหมุนควงของแกนหมุนโลก ซึ่งมีลักษณะการหมุนควงคล้ายกับการหมุนของลูกข่าง ซึ่งจะหมุนควงอย่างช้าๆ และจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มีวัฏจักรที่มีค่าประมาณ 23,000 ปี การหมุนควงของแกนหมุนโลกส่งผลต่อโลกของเราอย่างไรบ้าง ศึกษาได้จากกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันนะคะ วางลูกโลกจำลอง โดยให้แกนหมุนโลกหันไปทางซ้ายมือของผู้ทดลอง แล้ววางเลเซอร์ ซึ่งกำหนดให้แทนดวงอาทิตย์ หันเข้าหาลูกโลก เปิดเลเซอร์ และปรับแสงเลเซอร์ให้แสงตรงกับละติจูดใดละติจูดหนึ่ง ระบุจุดที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวลูกโลกจำลองด้วยสติกเกอร์ จากนั้นเปลี่ยนทิศทางของแกนหมุนโลก โดยหันลูกโลกให้แกนหมุนโลกชี้ไปทางขวามือของผู้ทำการทดลอง หมุนลูกโลกจำลองตามทิศทางการหมุนของโลกค่ะ สังเกตและระบุจุดที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวลูกโลกจำลองด้วยสติกเกอร์ การที่โลกเปลี่ยนทิศทางของแกนหมุนควงไปนั้น ส่งผลอย่างไรต่อการรับรังสีดวงอาทิตย์ จากกิจกรรมพบว่า เมื่อเปลี่ยนให้แกนหมุนโลกชี้ไปยังทิศทางตรงข้ามกับทิศทางเดิม ตำแหน่งที่แสงเลเซอร์ตกกระทบพื้นผิวโลกจะเปลี่ยนตำแหน่งไปจากเดิม การที่ตำแหน่งรังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบพื้นผิวโลกเปลี่ยนไป ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล นักวิทยาศาสตร์พบว่า ปัจจุบันแกนหมุนโลกชี้ไปยังดาวโพลาริส แต่เมื่อประมาณ 13,000 ปีก่อน แกนหมุนโลกชี้ไปยังดาวเวกา ส่งผลให้เมื่อประมาณ 13,000 ปีก่อน ฤดูกาลของซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ตรงข้ามกับปัจจุบัน ทิศทางของแกนหมุนโลกในปัจจุบันทำให้ในเดือนธันวาคม รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากกับพื้นผิวโลกบริเวณซีกโลกใต้ ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีความเข้มของรังสีจากดวงอาทิตย์มาก เกิดเป็นฤดูร้อนในซีกโลกใต้ และเป็นฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ แต่เมื่อ 13,000 ปีก่อน ในเดือนธันวาคม รังสีจากดวงอาทิตย์ตกกระทบตั้งฉากพื้นผิวโลกบริเวณซีกโลกเหนือ เกิดเป็นฤดูร้อนในซีกโลกเหนือ และเป็นฤดูหนาวในซีกโลกใต้ค่ะ